วันนี้เราจะทำขนมหน้านวลมันม่วงทานกันนะคะ ก็เราจะมาดูตัวของขนมกันก่อนนะคะ ก็จะมีมันม่วงที่เรานึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหางกะทินะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย แป้งมันนะคะ เกลือป่น มันม่วงของเรานะคะ เราปอกเปลือกแล้วก็หั่นนำมานึ่งนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เราจะนำมันม่วงที่เรานึ่งเรียบร้อยแล้วมาปั่นกันนะคะ เพื่อที่เขาจะได้แบบเนียนๆละเอียดละเอียดนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีที่ปั่นก็ใช้วิธีบดก็ได้ค่ะ ใช้ส้อมบดก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากได้เนียนๆนิดนึงก็นำมาปั่นแบบนี้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายถ้าเราไม่ทานหวานนะคะ ลดลงเลยค่ะ เกลือป่นนะคะ แป้งมันค่ะ แล้วก็กะทิค่ะ พอมันของเราเขาเนียนแล้วนะคะ เราจะมาใส่กะทิลงไปให้หมดเลย แล้วแต่เครื่องปั่นนะคะ ถ้าเครื่องปั่นเราปั่นได้ทีเดียวก็ปั่นไปเลยนะคะ เราตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็นำพิมพ์ของเรานะคะ มานึ่งประมาณ ห้า นาทีก่อนนะคะ วันนี้เราใช้พิมพ์เค้กหนึ่ง หนึ่งปอนด์นะคะ พอเรานึ่ง พิมพ์ของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขนมของเรามาใส่เลยนะคะ ก็เราต้องคนทุกครั้งค่ะ คนแป้งของเราทุกครั้งก่อน ก่อนที่จะหยอดลงพิมพ์นะคะ ก็ถ้าเราปั่นเขาก็จะเนียนแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเต็มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีส่วนผสมของหน้านะคะ เราจะนึ่งขนมของเรานะคะ สามสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ฝาปิดนะคะ เราเช็ดหยดน้ำออกให้หมดนะคะ หรือไม่เราก็คลุมผ้าก่อนก็ได้นะคะ เรามาเตรียมส่วนของหน้ากะทิกันเลยนะคะ หน้ากะทิก็จะมีหัวกะทินะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า เกลือป่นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาละลายนะคะ ใส่แป้งลงไปในกะทิเลยนะคะ ก่อนที่เราจะหยอดหน้าเราก็จะต้องนำไปกรองก่อนนะคะ เกลือป่นค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ค่อยๆละลายก็ได้นะคะ ตัวขนมของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่หน้ากันนะคะ ก็กวนนะคะ กวนกะทิของเราก่อนนะคะ แล้วก็นำมาหยอดเลยค่ะ แบบนี้เลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะนึ่งต่ออีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมของเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วก็เก็บขึ้นนะคะ พักไว้ให้เข้าเย็นก่อน แล้วค่อยตัดออกเป็นชิ้นๆนะคะ ขนมเราพอเราปล่อยให้เข้าเย็นนะคะ เราก็จะแกะออกจากพิมพ์นะคะ ก็ระวังนิดนึงก็พอเราแกะออกมาจากพิมพ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมมันม่วงหน้านวลนะคะ สูตรนี้นะคะ แป้งเขาก็จะแบบเหนียวนุ่มนะคะ